สวัสดีครับผมอ๋อง Channel Alex Moonwalk นะครับ Channel ของผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ mindset ดีๆ แล้วก็เนื้อหาสาระที่มีประโยชน์นะครับ เอาไว้ให้คุณผู้ฟังได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน และนำไปเพิ่มยกระดับความคิดของคุณผู้ฟังเองนะครับ ครับวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตำนานตำนานหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่มีตำนานแล้วก็เรื่องเล่าที่น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมครับ และที่สำคัญประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่รู้จักเอาตำนานของประเทศของตัวเองเอามา adapt ทำเรื่องเล่าแบบใหม่ๆในสไตล์ของยุคสมัยนั้นนะครับ อย่างเช่นเอาตำนานเก่าๆมาทำภาพยนตร์นะครับ หรือว่าทำอนิเมะทำเกมทำอะไรที่มัน entertain ขึ้นมา เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอคำสอนจากตำนานตำนานหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นครับ ที่เรียกได้ว่าได้หยิบออกมาถ่ายทอดกันบ่อยมากๆนะครับ นั่นก็คือคำสอนการใช้ชีวิตจากซามูไรไร้พ่ายผู้เป็นตำนานครับ Miyamoto Musashi ครับ Miyamoto Musashi เป็นหนึ่งในสุดยอดซามูไรนักรบนะครับ เขาได้สร้างชื่อเสียงกับตัวเองด้วยการท้าประลองดาบครับ กับสุดยอดฝีมือมากมายถึง 61 คนในยุคสมัยของเขา แล้วที่สำคัญนะครับ เขาไม่เคยแพ้เลยครับแม้แต่ครั้งเดียว ลองจินตนาการดูนะครับ ประลองดาบด้วยดาบจริง ใช้ชีวิตจริงๆ ไปเสี่ยงจริง ถึง 61 ครั้งแล้วไม่เคยแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียว สุดยอดขนาดไหนครับ นอกจากนี้นะครับ เขายังเป็นนักเขียนอีกด้วย เขาได้เขียนหนังสือที่เรียกว่า Book of the Five Rings ครับ ซึ่งเนื้อหานะครับก็จะเป็นเนื้อหาปรัชญาที่เอามาใช้ชีวิตจริงของ Miyamoto Musashi เองครับ หนังสือเล่มนี้ถึงจะถูกเขียนมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีสำนักพิมพ์ที่หยิบยกเอามาตีพิมพ์เรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันครับ นอกจากหนังสือ Book of the Five Rings นะครับ ก็ยังมีคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งที่ชื่อว่า Dokkodo นะครับ คัมภีร์เล่มนี้จะมีบันทึกถึงกฎ 21 ข้อครับ ที่ Miyamoto Musashi ยึดถือมาตลอดที่เขาใช้ชีวิตนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของชีวิต แล้วก็ความสำเร็จของ Miyamoto Musashi เลยครับ แล้ววันนี้ผมก็จะหยิบยกเนื้อหาของคัมภีร์ Dokkodo เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันครับ กฎการใช้ชีวิตที่กล่าวในคัมภีร์ Dokkodo มี 21 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ ตามความเห็นของผมที่ผมอ่าน มันอาจจะปรับใช้ได้ยากนิดนึงกับยุคสมัยปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเอามาพิจารณาดีๆนะครับ แต่ละข้อก็ให้ข้อคิดที่ดีมากเลย ก็อยากให้คุณผู้ฟังลองฟังอย่างมีวิจารณญาณนะครับ แล้วก็รับประโยชน์จากตรงนี้ไปครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยกับข้อ1นะครับ ข้อ1นะครับ ให้ยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนั้นครับ ให้เราฝึกยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ครับ แล้วก็มองที่ปัจจุบันนะครับ ถ้ามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ อย่าไปฝืนมันมากครับ แล้วก็ลองตั้งสติคิดค่อยๆ แก้ไขกันไปทีละ step อย่าไปเพ่งจิตครับว่าเรารับสิ่งนั้นไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เราทุกข์นะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเสียกำลังสมองไปเปล่าๆด้วยครับ ข้อที่2นะครับ อย่าหาความสุข เพราะแค่อยากมีความสุขครับ การหาความสุขนะครับ ควรจะมีเหตุมีผลครับ อย่างเช่นเราตั้งใจหาความสุข เพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองเมื่อเราทำงานหนักเสร็จสักชิ้นหนึ่งครับ อย่าเอาแต่เสวยสุขไปวันๆโดยที่ไร้เป้าหมายแล้วก็ไร้เหตุผลนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียเป้าหมายในชีวิตไปครับ แล้วก็สูญเสียแรงบันดาลใจและก็แรงผลักดันที่จะทำสิ่งดีๆในชีวิตไปครับ ข้อที่3นะครับ อย่าเอาใจไปผูกกับอารมณ์เพียงชั่วครู่ครับ มูซาชิกล่าวว่าถ้าเราเอาใจไปผูกกับอารมณ์เพียงชั่วครู่ แน่นอนมันจะทำให้เราตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญผิดพลาดครับ ให้เราพิจารณาอย่างดีก่อนเสมอ take time นะครับ ใช้เวลาพิจารณาอย่างดีก่อนที่จะก้าว step ต่อไปเสมอครับ ให้เราทำใจให้โล่งนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญ แล้วก็ลงมือทำเฉพาะตอนที่คุณรู้ว่า choice ที่คุณตัดสินใจนั้นน่ะดีกับชีวิตของคุณจริงๆครับ ข้อที่4นะครับ คิดถึงเรื่องตัวเองให้น้อยลงครับ เห็นแก่ตัวให้น้อยลง แล้วก็หันไปมองสิ่งรอบตัวสิ่งรอบข้างให้มากขึ้นครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลที่อยู่รอบตัวเราอย่างเดียวนะครับ หมายถึงทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวนะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ หรือว่าข่าวสารบ้านเมืองต่างๆ มันจะทำให้เราสามารถเห็นในสิ่งที่หลายๆ คนมองไม่เห็นได้ครับ เพราะว่าธรรมชาติมนุษย์นะครับ ปกติแล้วทุกๆ คนจะจดจ่อแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้นครับ ข้อที่5นะครับ ให้เรารู้จักปล่อยวางจากความต้องการของตัวเองบ้างครับ ความต้องการหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า desire นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดในใจมนุษย์ครับ การมี desire เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้จักผลักดันตัวเองไปข้างหน้า แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราไม่ควรปล่อยให้มันมาครอบงำจิตใจของเรามากเกินไปครับ บางทีนะครับเราหาจังหวะชีวิตที่จะปล่อยวางจากความต้องการของตัวเองบ้างนะครับ เราจะค้นพบความสุขที่มากขึ้น แล้วก็เป็นความสุขที่แท้จริงครับ ข้อที่6นะครับ เราอย่าไปเสียใจในสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วครับ เราควรรับรู้นะครับในสิ่งที่เราทำไปว่าถูกหรือผิดนะครับ แต่เราอย่าไปยึดติดนะครับ แล้วก็เสียใจในสิ่งที่คุณทำไปแล้ว เพราะว่าถ้าคุณเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณจะเป็นคนที่มีชีวิตที่ไม่ไปไหนเลยนะครับ ถึงเราจะมีอดีตที่ไม่ดีนะครับ หรือเป็นอดีตที่เราเคยทำผิดพลาดไปนะครับ ให้เราเอาใจของเราไปโฟกัสกับการสร้างอนาคตที่ดีดีกว่าครับ ข้อที่ 7 นะครับ เราอย่าเป็นคนขี้อิจฉาคนครับ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ เพราะว่าคุณจะไม่มีความสุขเลย คุณสามารถมองคนเป็นไอดอลได้ครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่ามองตัวเองว่าตัวเองต่ำค่ากว่าเขานะครับ หรืออย่าไปหวังให้คนคนนั้นตกต่ำลงมาเท่าคุณครับ อันนี้เป็นแนวคิดที่อันตรายมาก ความคิดแบบนี้นะครับ นอกจากคนที่คุณอิจฉาจะไม่รู้สึกอะไรแล้วนะครับ ยังเป็นความคิดที่ toxic กับตัวคุณมากๆอีกด้วยครับ ให้คุณขยันเดินทางในลู่ของตัวเอง แล้วก็โฟกัสในงานที่คุณมีดีกว่าครับ ข้อที่ 8 นะครับ เมื่อคุณต้องลาจากกับใครก็ตามนะครับ อย่าไปเศร้านานครับ อันนี้เราต้องดูก่อนนะครับว่าตัวมุซาชิเองเนี่ยเขาเป็นนักรบสมัยโบราณนะครับ แล้วเขาก็มีการแยกตัวเองเพื่อไปฝึกฝนตนนะครับ อยู่ในป่า นอกจากนี้นะครับ เขายังต้องสูญเสียเพื่อนร่วมรบในเวลาสงครามอีกมากมายครับ เขาจึงคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเขาเสียใจกับการจากลามากจนเกินไป มันก็จะทำให้จิตใจเขาอ่อนแอลงครับ ตัวของเราในยุคสมัยนี้ที่ไม่ได้ไปสงครามนะครับ อาจจะไม่ได้พบเจอการจากลาเท่าๆกับคนที่รบในอดีตก็จริงครับ แต่ยังไงก็ตามการจากลามันก็ยากเสมอผมเข้าใจนะครับ เราก็ควรจะยอมรับมันให้ได้นะครับ ว่าการจากลากับคนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ที่เราทุกคนมนุษย์ทุกคนต้องเจอนะครับ แล้วก็อย่าไปเศร้ากับมันให้มันนานมากนักครับ ข้อที่ 9 นะครับ การให้คำวิจารณ์แย่ๆกับคน และการปฏิบัติตัวที่ไม่ดีนะครับ เราไม่ควรทำใส่ใครเลยครับ ทั้งตัวของคุณเอง แล้วก็ตัวคนอื่นครับ การวิจารณ์นะครับ ด่าทอ แล้วก็บ่นต่อเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ไม่มีประโยชน์กับชีวิตของคุณเลยครับ มันไม่ได้แก้ไขปัญหานั้นในระยะยาวครับ การบ่นแล้วก็ตัดพ้อต่อโลกนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้โลกที่คุณอยู่นั้นดีขึ้นด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ การบ่นบ่อยๆ จะเป็นพิษต่อจิตใจของคุณด้วยนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ อย่าให้คุณและชีวิตของคุณถูกนำทางด้วยความรู้สึกรักแล้วก็ตัณหาครับ ตัณหานะครับ หรือความรู้สึกต้องการทางเพศนะครับ เป็นอะไรที่เรียกว่าฝังรากลึกในสังคมไทยมากๆเลยนะครับ สังคมทุกวันนี้นะครับ ลองสังเกตดูมีเดียต่างๆนะครับ มันนำเสนอเรื่องตัณหาให้เราเสพเดี๋ยวเป็นว่าเล่นนะครับ จนบางคนนะครับ ไปตามสื่อครับ คิดว่าจะเอาเรื่องพวกนี้มานำทางชีวิตของตัวเอง ส่วนเรื่องอารมณ์ความรักนะครับ มันเป็นอะไรที่มีประโยชน์ด้านบวกของมันนะครับ แต่ถ้าความรักนะครับ มันมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปนะครับ มันก็จะมารบกวนการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆของเราได้เช่นกันครับ อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าตัวมุซาชิเองเขาเป็นนักรบในสมัยโบราณอย่างที่ผมบอกก็คือเขาต้องเผชิญกับการจากลากับคนเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกครับที่เขาจะมองตัณหาแล้วก็ความรักเนี่ยเป็นอุปสรรคนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจของเขายึดติดแล้วก็ลำเอียงครับ แล้วก็ตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งในจังหวะนั้นนะครับ การตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวมันก็อาจจะหมายถึงความตายได้นะครับ ครับก่อนที่เราจะมาติดตามเนื้อหากฎ 21 ข้อการใช้ชีวิตของสุดยอดซามูไร Miyamoto Musashi นะครับกันต่อ ผมอเล็กซ์นะครับก็อยากจะขอฝากให้คุณผู้ฟังช่วยกันกด Subscribe ที่ปุ่มขวาล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำวิดีโอดีๆออกมาต่อไปนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่ข้อที่ 11 นะครับ ข้อที่ 11 นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนะครับล้วนไม่มีแบบแผนครับ แล้วก็อย่าไปยึดติดกับแบบแผนด้วยนะครับ ให้เรารู้จักเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับ ทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ แล้วก็อย่าไปยึดติดกับการทำงานรูปแบบเดิมๆครับ โดยเฉพาะรูปแบบที่เราเคยทำแล้วแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ ให้เราลองเปลี่ยนทางดูครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเจอวิธีการทำงานที่ดีกว่าเดิมครับ ต่อมาข้อที่ 12 นะครับ อย่าไปยึดติดกับสถานที่ที่คุณอยู่มากนักครับ คุณมุซาชิกล่าวว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่โต หรือว่าอยู่ในบ้านฐานะคนปานกลาง หรืออยู่ในกระท่อมเก่าๆก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าของตัวคุณลดลงเลยครับ ถ้าคุณมีวิธีคิดแล้วก็มีวิธีการใช้ชีวิตที่ดีครับ อันนี้จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ใช้ได้ 100% กับยุคสมัยปัจจุบันนะครับ เพราะว่าผมก็เข้าใจว่าเรื่องการเป็นอยู่สภาพการเป็นอยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับยุคสมัยนี้นะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถเอามาปรับใช้ได้จริงก็คือแนวคิดที่ว่าอย่าไปทุกข์ใจกับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองมากจนเกินไปครับ คนเราไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่แพงตลอดเวลาก็ได้ใช่ไหมครับ บางทีชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นแล้วก็มีลงเป็นเรื่องปกตินะครับ ให้เรารู้จักทำใจแล้วก็ปรับตัวไปกับมันให้ได้นะครับ ข้อที่ 13 ครับ อย่าไปเห็นแก่อาหารอร่อยครับ อันนี้เป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงกับความปล่อยวางทางโลกนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมองว่าการทานอาหารที่หรูๆแพงๆเป็นสิ่งที่คุณต้องได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นความยึดติดรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองว่าอาหารเป็นเพียงสิ่งที่ใช้ดำรงชีพนะครับ เราเน้นแค่ทานเพียงได้สารอาหารครบ แล้วก็อยู่รอดได้ก็พอแล้วครับ แน่นอนการได้ทานอาหารอร่อยๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนอยู่แล้วครับ ผมเองก็ชอบ แต่ถ้าไม่มีทานก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าคิดแบบนี้มันก็จะทำให้ใจเราเป็นสุขมากกว่านะครับ ข้อที่ 14 ครับ อย่าไปยึดติดครอบครองในสิ่งที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมีครับ อันนี้มันจะตรงกับคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับ ตรงที่ว่าเราเกิดมาไม่มีสิ่งของอะไรที่เป็นของเราครับ ถ้าเราลองสังเกตสิ่งของรอบตัวแล้ว แล้วมันมีบางสิ่งที่มันไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ ก็ลองหาโอกาสที่จะบริจาคให้คนอื่นที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ก็ได้ครับ ของอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในบ้านของคุณกองเอาไว้เป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ แล้วคุณไม่เคยไปแตะมันเลยนะครับ อันนั้นน่ะมันคือสิ่งของที่บอกเลยว่าไม่จำเป็นต่อชีวิตของคุณอีกแล้วครับ ข้อที่ 15 นะครับ อย่าไปคิดตามคนอื่นอย่างเดียวครับ ให้มีความคิดเป็นของตัวเองบ้าง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องไปแหกกฎ ทุกที่ทุกทางนะครับ เสมอไป เพียงแต่ว่าเราลองมานั่งคิดดูบ้างไหมครับ ว่าจริงๆแล้วความต้องการของตัวเรามันคืออะไรในชีวิตครับ แล้วก็ลองทำตามความคิดของตัวเองดู ลองตัดสินใจด้วยตัวเองดูครับ ลองทดลองทุกอย่างด้วยตัวเองดู แล้วมาดูกันเองว่ามัน work หรือไม่ work ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของคุณครับ ข้อที่ 16 นะครับ ข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่ฟังแล้วแปลกนิดนึงในยุคสมัยนี้นะครับ อย่าไปสะสมอาวุธ หรือฝึกใช้อาวุธอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ครับ อันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นคำสอนในยุคสมัยของเขา ซึ่งเป็นสมัยการรบนะครับ ในสมัยการรบแบบซามูไรเนี่ย เราเดินทางไปในสนามรบนะครับ การพกของทุกอย่างถือว่าเป็นภาระทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าอาวุธกี่ชิ้นก็ตาม เพราะฉะนั้นมุซาชิก็จะสอนเราว่าให้เราใช้อาวุธที่เราถนัดที่สุด ไม่กี่ชิ้นก็พอครับ ไม่จำเป็นจะต้องหอบของทุกอย่างติดตัวไปด้วย เพราะว่ามันจะกินแรงของเราแล้วมันอาจจะทำให้เราพลาดได้ในสนามรบครับ ความคิดนี้อาจจะเป็นความคิดโบราณนะครับ แต่มันก็แฝงแง่คิดเอาไว้อยู่เหมือนกัน เราสามารถตีความได้ว่าให้เราฝึกใช้ความถนัดที่เราเก่งนะครับ เสมือนอาวุธนะครับ ให้เก่งไปเลยครับ ดีกว่าที่เราจะไปฝึกนั่นนี่หลายๆอย่าง แล้วเราไม่เก่งอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองครับ ข้อที่ 17 นะครับ อย่ากลัวความตายครับ ทุกคนรักตัวกลัวตายนะครับ ผมก็กลัวตายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อนี้เราก็ไม่ได้บอกให้คุณไปหาเรื่องท้าตายนะครับ แต่ความหมายที่แท้จริงของมุซาชิก็คือ เราไม่ควรจะเอาความกลัวตายมาทำให้การตัดสินใจของเราผิดพลาดครับ แล้วก็ให้เรามองความตายว่าความตายเป็นสิ่งที่จะมาถึงพวกเราทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนใช้ชีวิตกันให้เต็มที่ดีกว่าครับ ข้อที่ 18 นะครับ อย่าไปห่วงถือครองสมบัติเอาไว้ตอนที่คุณแก่เฒ่าครับ คุณอาจจะมีสมบัติมากมายนะครับ แต่ว่าแน่นอนเมื่อคุณตายไปแล้วคุณเอาไปไม่ได้สักชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บในส่วนที่จำเป็นที่จะอำนวยความสะดวกชีวิตของเรานะครับ แล้วสิ่งที่เหลือก็รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นไปบ้างก็ได้ครับ ข้อที่ 19 นะครับ คนเรานับถือศาสนาหรือเทวดาได้ครับ แต่อย่าไปหวังให้เขามาช่วยเราในชีวิตครับ อันนี้จะตรงกับข้อคิดที่ว่าคนเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ เราไม่ควรจะใช้ชีวิตแบบรอให้โชคชะตามาช่วยเราครับ อย่าไปโทษพระเจ้า อย่าไปโทษโชคดวง แล้วก็อย่าไปหวังให้เทวดามาช่วยเราครับ อย่าไปรอจังหวะว่าตัวเองต้องโชคดีถึงจะเริ่มทำอะไรครับ เพราะปกติแล้วมันก็มักจะไม่มาถึงใช่ไหมครับ ให้เราตั้งใจใช้ชีวิตทุกๆวันโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆครับ ข้อที่ 20 นะครับ ข้อรองสุดท้าย อย่าเสียศักดิ์ศรีแม้ตัวจะตายครับ อันนี้เป็นข้อสำคัญของซามูไรญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย อย่าไปทำในสิ่งที่คุณไม่ควรจะทำแล้วมาอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรีครับ ศักดิ์ศรีนะครับ เป็นสิ่งที่คนภายนอกจะจดจำว่าคุณน่ะเป็นคนยังไง แล้วเป็นสิ่งที่คนทุกคนจะจดจำเมื่อคุณได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยครับ เพราะฉะนั้นให้ใช้ชีวิตอย่างที่ไม่ละทิ้งมันโดยเด็ดขาดครับ ข้อที่ 21 นะครับ เป็นข้อสุดท้าย อย่าละทิ้งหนทางของคุณครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะครับ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าทางนั้นเป็นทางที่ดี จงตัดสินใจทำให้มันสำเร็จจริงๆครับ อย่าละทิ้งไปก่อน อย่าเป็นคนที่ล้มเลิกอะไรง่ายๆครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจบกฎ 21 ข้อในการใช้ชีวิตของ Miyamoto Musashi ครับ ซามูไรผู้เป็นตำนาน แน่นอนกฎ 21 ข้อตรงนี้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนครับ ที่ทำให้มูซาชิคนนี้กลายเป็นตำนานนะครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าคุณผู้ฟังนะครับ จะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ คุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในกฎข้อไหนนะครับ หรือว่าคุณผู้ฟังได้เคยปรับใช้กฎข้อไหนอยู่แล้วในชีวิตนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมกำลังรออ่านคอมเมนต์น่าสนใจของคุณผู้ฟังอยู่นะครับ แล้วสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมอ๋อง Alex Moonwalk นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ